ตอนนี้ก็ผ่านล่วงเวลามากะหลายมื้อหลายเว็นแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่เห็นทางลูกทางผัวกลับเข้ามาเฮือนมาซานจักเทื่อเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องเบาดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อมื้อนี้มาพ้อกันช่วงประมาณบ่ายๆพี่น้องเนาะประมาณสามโมงเกือบสี่โมงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาติดตามข่าวเรื่องไทยกับกัมพูชาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่จบสิ้นกับการรบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางกัมพูชากะคือแบบว่ารอคอยให้ญาติกลับมาเนาะพี่น้องรอคอยให้ญาติกลับมา ว่าเป็นหยังคือไอ้สงครามกะจบแล้วหลายวันแล้วเป็นหยังคือยังบ่เห็นญาติกลับเข้ามาเฮือนญาติพี่น้องไปไสเบิดไปหาไปตามหาไปไอ้หานำรัฐรัฐกะบ่ให้คำตอบเนาะพี่น้องเนาะแถมยังแบบว่าถ้าหากว่าทางญาติของกัมพูชาไอ้โพสต์หากะจะถูกดำเนินคดีเนาะพี่น้องเนาะทางญาติของไอ้ทหารกัมพูชาเพิ่นก็คองคอยให้ทางคนคนที่ไปลูกของหาลูกหาผัวที่ไปเป็นทหารก็ยังบ่กลับมาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะจนตอนนี้ก็ผ่านล่วงเวลามากะหลายมื้อหลายเว็นแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่เห็นทางลูกทางผัวกลับเข้ามาเฮือนมาซานจักเทื่อเนาะพี่น้องจนมามื้อนี้ก็สาวตุ๊กก็มาเห็นคลิปที่ทางพ่อแม่ญาติพี่น้องออกไปตามหาทหารที่ออกไปรบแล้วยังบ่กลับมาเนาะพี่น้องเนาะด้วยความฮักด้วยความอาลัยเนาะพี่น้องคิดฮอดคิดคิดฮอดคิดอั่นถึงลูกคิดถึงผัวที่ไปรบแล้วยังบ่กลับมาจักเทื่อก็เลยพากันระดมทั้งคนทั้งหมาเนาะพี่น้องเนาะทั้งคนทั้งสุนัขจ้ะไอ้ออกไปตามหาญาติอยู่ที่ป่าเนาะพี่น้องอยู่บ่อนที่อยู่แถวชายแดนเนาะพี่น้องเนาะชายแดนที่รบกันตอนนี้เนาะพี่น้องคือกำลังพากันออกไปตามหาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันไปเลยพี่น้องเห็นแล้วก็อีต้นสงสารเนาะพี่น้องเนาะทางใดก็ชีวิตคนคนหนึ่งก็มีค่าเนาะพี่น้องเนาะทหารนายหนึ่งเพิ่นก็มีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่คองท่าอยู่ข้างหลังเนาะพี่น้องแล้วพ่อแม่เมียลูกคองท่าผัวคองท่าลูกบ่มาจักเทื่อก็สิเอ่อเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเห็นคลิปแล้วก็เป็นตาอีต้นพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องอันนี้คือคลิปที่ทางไอ้ชาวกัมพูชาออกไปตามหาญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าสตุกเข้าใจบ่ผิดเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ออกตามหาญาติทหารในพื้นที่ชายแดนนะพี่น้อง นี่ พากันออกไปตามหาลูกหาผัวเนาะพี่น้องเนาะ พากันระดมทางญาตินับร้อยนะพี่น้อง เพื่อไปตามหาญาติ ตามหา หาลูกหาผัวที่ไปรบในสนาม ที่ไปรบอยู่ในชายแดนแล้วบ่กลับมาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วแล้วก็หดหู่ใจเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็อีตนสงสารเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใด เกิดกับคน เกิดขึ้นกับ เอ้ย สาวตุ๊กก็บ่จักหลายสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเกิดขึ้นได้จั่งใด คนคนหนึ่งก็มีค่าเด้พี่น้องเอ้ย คนคนหนึ่งเขาเจ้าก็มีพ่อมีแม่ คอย คองคอยให้ลูกกลับมาหา คองคอยให้พ่อกลับมาหา ลูกน้อยออกมายังบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ซ้ำพี่น้อง ยังบ่เห็นหน้าพ่อซ้ำ <sighs> สาวตุ๊กก็บ่จักหลายสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็อีตนเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ชีวิตของคนเฮาเนาะ บ่ว่าจะทางประเทศใดก็แล้วแต่น่ะ เพิ่นก็มีครอบมีครัว มีพ่อมีแม่ มีลูกคอยอยู่ทางหลัง อยู่ข้างหลังทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พอไปรบไปทำหน้าที่ตา ทำหน้าที่ตามหน้า ไปตามตามหน้าที่อยู่ชายแดนไปรบ แต่พอจบสิ้นสงครามแล้วยังบ่เห็นหน้าพ่อกลับมา บ่เห็นหน้าลูกกลับมา คิดเห็นทางญาติแล้วก็คิดเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นใจลูกคนอื่นเขาคือกลับมา เป็นหยังลูกเราคือบ่กลับมา พ่อเราคือบ่กลับมาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็อีตนสงสารพี่น้องเอ๋ย ชีวิตคนเฮาก็มีอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้อง ก็คิดเห็นแล้วก็อีตนสงสารเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือคลิปคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ชาวบ้านช่วยกันทำเส้นทางเพื่อลำเลียงญาติและนำกลับบ้าน ชีวิตทหารทุกคนมีค่าเนาะพี่น้องเนาะ แม่นพี่น้อง ชีวิตทหารทุกคนล้วนมีค่าทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นประเทศใด สาวตุ๊กเห็นแล้วก็สงสารพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นประเทศใดเพิ่นก็มีลูกมีเต้า มีพ่อแม่คอยอยู่ทางหลังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็รอคอยการกลับมาของลูกเนาะพี่น้อง นี่ พากันเส้นเฮ็ดเส้นทางเนาะพี่น้อง พากันแปลงเส้นทาง เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่สูงชันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อลำเลียงศพของญาติออกมาเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็อีตนพี่น้องเอ้ย สาวตุ๊กบ่ได้เปิดเสียงขึ้นเด้อพี่น้อง มันมีเสียงเพลง เสียงเพลงประกอบพี่น้องเนาะ นี่พากันช่วยเหลือกัน พากันเอาออกโดยตัวเองเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็โอ้ยหดหู่ หดหู่ใจแฮงพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ รอคอยทางพ่อทางแม่ รอคอยทางลูกบ่กลับมาจักเทื่อพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องออกมาตามหาด้วยตัวเองอยู่ชายแดนเนาะพี่น้อง อันนี้พี่น้องชาวบ้านทหารเริ่มทยอยขนออกจากป่าเพราะเริ่มส่งกลิ่น รุนแรงเนาะพี่น้องนี่ แบบว่าศพกะเสียมาหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มออกกลิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ชาวบ้านพ่อแม่ก็ต้องออกไป นำเอาร่างออกมาประกอบพิธีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเห็นแล้วก็หดหู่ใจพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็หดหู่ใจพี่น้องบ่ว่าประเทศใดการสูญเสียเนาะเพิ่นก็ บ่ว่าประเทศใดก็คือไปทำหน้าที่ตาม ไปทำหน้าที่ปกป้องชาติกันทั้งนั้นแหละพี่น้องพอเสียชีวิตมาก็ ชีวิตแต่ละชีวิตก็ชีวิตแต่ละชีวิตก็ล้วนมีค่าทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะมีพ่อมีแม่มีลูกมีเต้าคอยอยู่ทางหลังทั้งนั้นเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็หดหู่ใจพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สาวตุ๊กก็จะขอจบลงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ